เดียวกันหรือเปล่าแล้ว
พี่ก็เขียนไปเรื่อยฮะ
อันนี้ก็เป็น อันนี้
แปะยิ้มแปะยิ้ม
ถอดได้เลยถอดหน้าเลยถอดหน้าเลย
โอ้โหยิ้ม
ไอ้เหี้ยมันเอาหน้านี้ดีกว่า
<laughs> ยิ้มเหมือนกันนะยิ้มฟันสวยด้วย
นี่แหละครับได้บุญร่วมด้วยได้บุญนะครับ อ๋อมังกรเราก็ลืมสังเกต
มังกรพี่มังกร
เที่ยวเช้าเนี่ยเป็นคนที่เขามี ไหวพริบปฏิภาณดีสายตาเขาจะเรียกเฮ้ยพูดผิดแล้วสิงโตไม่ใช่มังกร
ครับ ใช่ ถูกต้องครับ
เขาออกล้อพิงหมดเลยตั้งแต่หน้าโบสถ์เลยออกล้อพิงเลยเฮ้ยมังกรนะเว้ย
ก็รถระวังด้วยนะครับรถระวังนี่เป็นสิงโต มังกร เดี๋ยวขอรถขออนุญาตแป๊บนึงนะครับให้มัน
เราโทษอยู่รถห้ามผ่านเลยอ่ะหน้าประตูคอยดูด้วยนะ มังกรครับไม่ใช่สิงโตขอโทษนะ เฮ้ยมังกรขยับไปที่อื่นก่อนให้รถเข้ากันดีกว่า มังกร
ว่าเดี๋ยวรถจะเหยียบมังกรนะ
ไม่เขาแขกเขามาในงาน
เพราะว่ามีสองงานทางนู้นก็เป็นงานศพ
อ๋อโอ้โห รถหลบมังกรไปอ่ะ
ครับผม
ศิษย์หลวงปู่ทองกึ่งนะครับวัด เจดีย์หอย นะครับก็เป็นเกจิอาจารย์ใครนำปัจจัยใส่ปากมังกรนี่ใจเฮงจะรวยนะ
จริงหรือเปล่าพี่
ขอบคุณนะเจ๊ขอบคุณนะ สาธุอนุโมทนาบุญเจ๊ไปซื้อลอตเตอรี่เลยไปเจ๊ เชื่อผม ได้น้อยเนี่ย
พอ
เอานี่
อันนี้พี่มาสิงโตลูกมาสิงโตมาหานาคเอ๋เร็ว
มา โอ้ย
มาหาพี่นาค มา
มือกองบอกว่าพอ หน้าเอ๋ ควักตังค์เท่านั้นแหละ
เป็นไงพี่
โอ้ มือกองนี่รัวพับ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 เลย อะไร
มังกรมาเมื่อไหร่
ขอให้มังกรแล้ว
แต่แป๊ะยิ้มมาด้วย
อ่ะอ๋อไม่ได้อ๋อก็มีตะกงตะกร้า
อ๋อไม่ได้อ๋อไม่ได้
มันเป็นประเพณีเอามีตะกร้า
อ๋อเป็นธรรมเนียม
เอาไป
โอ้
เอาเอาใจอะเอาธรรมดา
พอได้ตังค์ประจบประแจงใหญ่เลย
เอาเอาใจ พระนาคที่บวชเนี่ยมาจากหลายจังหวัดหลายสถานที่
ครับผม
ปราจีนบุรีทางภาคใต้ก็มีทาง ใจ นี้เสียดายมานา สอนรักมาปักกลางใจ เธอมาใกล้ทำให้ใจ สดใส เธอนั้นเสียงามในตา ที่ใจฉันรักว่าใช่เลย คิดถึงแต่เธอ อยากบอกรักเธอ เธอ อยากร้องอยากนั้นโอ้ยรักมันยากกว่า รักรักมันยากนั้นโอ้ยรักรักมันหนักหนา เลยเป็นสิ่ง ตอนเมื่อรู้วิชาอยากรู้คาถา ก็ไม่เคยได้ เลย ยังไม่ เคยรู้เลยบอกนั้น เกิดมาได้แค่คา ทีมงานกระตั้ว ชุมชนเจริญพรนะครับ เป็นสุดยอดคณะกระตั้วที่ดังที่สุดในประเทศไทยนะครับ ไปทุกงานฮะงานมงคล งานงานทั่ว งานได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ไปหมดนะครับคณะนี้ ชุมชนเจริญพรนะฮะ ทีมงานพี่หนิงวัดโคนอน ตอนนี้พระนาคเอ๋ก็ เขาเรียก แจกทิปให้กับกระตั้วนะครับ โอ้เด็กๆนี่น่ารักมากนะครับคนนี้น่ารักมากนะ ลำสวยลำสวย กระตั้วแทงเสือนะครับดูไปเรื่อยๆเสืออาจจะแทงกระตั้วก็ได้นะครับ
ช่วยกันหิ้วดังๆครับพระ8 รูปนะพระ8 รูปนะช่วยกันหิ้วดังๆ
ถ่ายรูปตัวเองถ่ายให้เขาเนี่ยจับแค่ตรงนี้นะจับตรงนี้
ขอเป็นสุภาพสตรีนะอุ้มหมอน